เฮลโลครับสวัสดีครับพวกผมนะเจ้าเราอยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft ตะลุยเซิร์ฟครับในเซิร์ฟอะไรครับฟิล
เริ่มฟิลิส <laughs>
<laughs> เซิร์ฟอะไรวะ
ชื่ออ่านยากพี่เจอ
Felicity นะฮะเราอาจจะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ฮะมาในเซิร์ฟแนวอะไรดูแป๊บ
ฟิซิตี้ครับ เป็นแนวพวกมินิเกม
ใช่ครับเป็นมินิเกมครับตอนนี้มีแค่3มินิเกมนะครับผมว่าในภายภาคหน้าเขาน่าจะเพิ่มมาเนาะดูจากแถบตรงเนี้ย ใช่ป่าวะ
ใช่
ซึ่ง
ใช่ใช่
ในเซิร์ฟแรกครับมีเซิร์ฟ Survival นะครับเซิร์ฟที่2มี Kit Battle นะครับแล้วก็อันที่3มี Bed War เว้ยจัดไปเราจะเข้าไหนก่อนดีคนเฟล
อืม เบสวอลเลยศูนย์คน
Bed War <laughs> ซึ่งตอนนี้ครับก็อย่างว่าครับเซิร์ฟเปิดใหม่เนาะก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับก็ต้องการแบบน้องๆเข้ามาเจอพวกพี่ได้นะฮะ
ใช่
ไหนเราไป Kit Battle กันก่อนไหมก่อนที่เราจะเข้าไปหาของใน Survival
มีอยู่สองคนมีอยู่สองคนปะ
ไป
คิดแบทเทิลไปเลย
Kit Battle let's go ไปครับ <laughs> เดี๋ยวต้องเลือกของก่อนปะเดี๋ยวผมดูก่อนผมมียศอะไรบ้าง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เคมี Legend ด้วย
เนี่ย
เอาไงดีวะนี่ไงอ้าว <laughs> อ๋ออันนี้เป็นแบบคนคิวเยอะๆนะฮะมิสเตอร์นัทครับต้อง
ใช่
YT นะฮะแล้วก็ใครไม่รู้ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยว โหนี่อะไรเนี่ย <laughs> ไป
อืม
อันนี้เลยฟิล let's go มาแล้วฮะ
ไปเลย
รู้สึกมีคนนึงเนาะโอ้ยมีอีก2คนครับเดี๋ยวเราจะแคมป์
แต่ตรงนี้ยัง PVP ไม่ได้ตรงนี้ PVP ไม่ได้
ไหนวะ
ต้องลงไปข้างล่างก่อน
เออฮะ โอ้
เอาของหรือยังน่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเอาของอะ
<laughs>
PP นี่ไงเราก็มีสิ่งของเช่นนี้ เดี๋ยวผมซื้อของก่อน ไงวะมันเข้ายังไงเข้าเกมไง
มีตังค์อ่ะ
มีอยู่ผมว่าน่าจะมีเนาะ
อ่าต้องตายก่อนถ้าจะซื้อของ
มีตังเหรอมีตัง1,000อ่ะ โถเอ้ย
มี 1,040
ตีได้ปะลงเลยนะ
เมื่อกี้ฆ่าตะวันไปสองที
ลงเลยนะลงเลยนะลงเลยนะ ลงไงอ่ะ
อ่ะโดดลงไหม
อ๋อ <laughs> ต้องโดดใช่ไหม
โดดเลย ไอ้ยนั่นน่ะมีคนยืนอยู่นะ
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์
เอ้ยไม่ถึง
ฟักเย้ยเจอด้าอู้เอาไว้เอาไว้
เอา
นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยอุ้ยฟิวหลบตามมาตามมานะ
อ่า กินซุปเห็ดอะซุปเห็ด
ใช่ครับกินซุปเห็ดจากการเพิ่มเลือดได้ฟิวข้างหลังหลัง
เอ้ย
นี่ไงนี่ไงแล้วทำฟิวเอ้ยเจ๋งอุ้ยใครโผล่หัวมาข้างบนหัว
อ่า เฮ้ยไหน
เดี๋ยว
ไหนไหนอ๋อ
อ๋อเมื่อกี้เกิดการวาร์ปเกิดกันวะ
อ๋อ นี่เนี่ย
หรือผมคิวแล้ววะ
กด F5 ดูอะมันจะเป็นแบบเนี้ย
โอ้
เนี่ยมันจะเป็นตัวแวบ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออว่ะเห็นแล้วตัวแบบข้างบนหัวไง ขามันเอ้ยอุ้ยตุกคุณตุกตุกเออ
อ๋อ เขาอุตส่าห์ดี
นี่ไงนี่ไงไม่ดีเว้ยมันจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังหลังหลัง
เอ้ย อุดุนอ้อมตุยตุยดุยตุยนี่ไงนี่นี่เรียบร้อย
เออ เออ
ตายเหรอ
กินไม่ทัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอานี่ไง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 ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู
อ่า อยู่ทางไหน
ไม่ต้องบัฟไอ้หนู พี่โหดผู้เล่น <laughs> เอ
คุณเล่น
อ นี่แล้วนี่
เอ้ยน่าจะตายแล้ว
ตายซะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนฟิว cover
เปลี่ยนของเลยเปลี่ยนของ
เอ้ยมานะเราจะ camping ตรงนี้นะฮะผม
เฮ้ยงัว
ตุยดักอ้าว
<laughs> ตีไม่ได้
<laughs> คิดว่าตีได้โถเอ้ยเดี๋ยวข้างบนมีเรือนะครับเป็น เรือโนอา
เอ้ยนั่นน่ะบนต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
<laughs> ขนคน ไหนโอ้ย
ต้นไม้
<laughs> คุณฟิวคุณอยู่ไหน
อยู่บนนี้อยู่บนนี้อยู่บนนี้
เรือมาเลยมาเลยดูนะ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> คุณฟิวโดนแล้ว โอ้ยซู
โอ้โหโอ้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 
ไหนวะไหนวะข้างบนเหรอจัดไปเดี๋ยวไปช่วยคุณฟิวแป๊บ
บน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 
ขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว
ต้องโดดอ่ะ
เหลือ3คนเหรอ ฟิวโดดลงมานี่ฟิว
เอื้อเอื้อ
อุ้ยอยู่นู่นเหรอ ไหน
มันอยู่ข้างบนอ่ะขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่บนกำแพงเมืองจีนฮะตอนนี้ตามมาตามมาขึ้นไม่ได้ด้วย
ขึ้นยังไงเนี่ย อ้าว
<laughs> เฮ้ยลงมาดิ จะลงไม่ลง เอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วเว้ยลงมาแล้วเว้ยเอ้ยอุ้ยแรงแรงเหรอดาบแรงดาบแรงนี่ดาบแรงเฮ้ยกินซุปบ้างน้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนของกัน
กินแล้วนี่หว่าเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้เกือบฆ่ามันได้เอ้ยนั่นน่ะ
ระวังโดน เอาเว้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยตอนนี้ครับซุปเห็ดเราก็เหลือโอ๊ย <laughs> ตกใจ
เห็นอะไรแวบๆไหม
ฮะอะไรแบบๆอ่ะ
กด F5 ดูอะ
อุ้ยมาแล้วฟิว
ตอนนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง
เอ้ย
นี่ไงเราระวังตีมันฟิวดวลมันเลยฟิวดวลมันเลย อย่าแพ้ด้วย
เอาเอาเอา
last shot เอ้า last shot <laughs> ฟิวตีมัน
มันกินซุปเห็ดรัวๆเลย
ตีมันโอ้ย โอ้ฟิวตีมัน อะไรบนหัว
โอ้ย
ฟิวตีมันมาช่วยแล้วโอ้ ฟิวตีมันฟิวตีมันเลยอ้าวเอ้ยเอ้ย
เอาเลยเอาเลย หน้ามันเริ่มเหลือน้อยกว่าเนี่ย นั่นแหละ
มาเรามาสักรอบไหมเรามาสักรอบไหม
ตังค์เท่าไหร่แล้ว
เอาว่าเอาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงจัดของกัน
เดี๋ยว เจ้าพร้อมยังคุณฟิล Let's go to kill Let's go
หนึ่งสองสาม
อยากเอ้ยมันมีคนข้างหลัง
ระเบิด
เฮ้ยเสียงแล้ว
อ้าว อ้าวมันระเบิดตัวตาย
กินเห็ดเลยกินเห็ดเลยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มีคนยกอุ้ยชอบลัดช็อต มาเลยคุณฟิลเอาแล้วเอ้ย
อ่า
อุ้ยนี่ นี่นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วอุ้ยแหลกแหลกแหลกมากโอ้
อ่าอ่า อ่าอ่า
โอ้ โอ้โหดูเน็ตตมดิเฮ้ยหลังหลังโอ้
รัวๆเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ย
กินเห็ดกินเห็ด
โอ้โหขวานมา
ขวานจ๋าพี่มาแล้วจ้า
ช่วย
นี่นี่เราเอ้ย ตีบัวแล้วดูเริ่มตีมั่วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้
สามเก้า
ซุ
ไประวังสี่เอ้ยมันกินซุปมันกินซุป
ปกี้ ซุปกี้เอ้าตายซะ ไอ้หนูเอ้ย
เจ้า
ชอบกินซุปจริงๆซุปอร่อยนะ ตอนนี้ครับเริ่มตีมั่วแล้วฮะจุจุจุ
น่า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อ้าว อ๋อ
เฮ้ยยา you don't kill me โอ้
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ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 
ไปแล้ว
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยทำไมลุมครับฟิลเฮ้ยหยุดก่อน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 
เดี๋ยวเขาถามทำไมลืม
เฮ้ยมันบอกมันไปดิ1111บอกนี่11ไว้11มาบอกมาดิ
เขาบอกเลยจัดของอยู่
ผมเริ่มปิงไงปิงแค่3แล้วฮะตอนนี้ไม่เป็นไร โอ้ยเห็นปะ มันจะมาไหมเนี่ย
ดาบ damage 8.25เลยอ่ะ
โอ้8.25รับแล้วก็ชุดมันจะเริ่มพังเลยไง มันอยู่ไหนของมันนี่เฮ้ยเดี๋ยว
ลงมาหรือยังอะ
เฮ้ยมันยศโปเลยเหรอวะใช่ป่าวะอุ้ยมันอินวีป่าวะเฮ้ย
เอ๊ะ ฮะ ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นแต่ดาบตีว่ะ เดี๋ยว
วัด
<laughs> หรือหลอน
มันต้องมี pattern ปัสอะไร
ต้องมีเอฟเฟกต์นี่ไง
เอฟเฟกต์
ดูนี่ไงฟิวข้างหลังฟิวนี่ไง
ไหนอะ เอ้ยไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย
เอ้ยเดี๋ยวระวังระวังระวังดูหลังให้นะดูหลังให้กด F5 กด F5 F5 F5
เห็นด้วยว่า รอ
เฮ้ยแม่งเกรียนอ่ะเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนนิ่งก่อน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไม่ใช่นี่คุณชายฟิวข้างบนหัว
<laughs>
เฮ้ยเวลามันตีเรานี่ไงฟิวหลัง
ไหนเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เอ็งอย่านะไอ้ดูเล่นอินวิเลยเหรอ ดูสินี่ไงนี่ไงเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ด เมื่อกี้ซุปเห็ดโยนถ้วยเห็ดทิ้งเมื่อกี้
คือจิบหายกดชิปรัวไป
ฟิวดูให้หลังนี่ฟิว มองกันไว้มองกันไว้มองกันไว้ไงคนเห็นข้างหลังไงเข้าใจ
อ่า
เราจะมองกันไว้มันจะได้เห็นข้างหลังของชาวบ้าน มัน <laughs> บอกไปที่ทำไมต้องอินวิ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เอ้าไม่ดูเลย เมื่อกี้เห็นดาบเลย
โอ้ยกูกลัวที่ไหน โอ้ยเดี๋ยวเริ่มตกเอาตัววะ
ไม่สามารถพิมพ์เปอร์เซ็นต์ได้อีก
ไม่โอ้โห เฮ้ย เราเจอสเกลนะฮะตอนนี้ อ้าว มันบอกว่าเปล่าแล้วใครมันตีวะ มันก็มีอยู่คนเดียววะ
<laughs> แต่อินวิซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ ตกไปตกไปตกเอ้ยโอ้ยโดนข้างหลังนี่ไงโอ้
หลังหลังหลัง
fuck
โอ้โหคนจะปิงเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟถัดไปดีกว่าเนาะ <laughs> ตัวว่าแล้วโดนบิน ดึงตอนนี้ <laughs> เรากลับมาแล้วเมื่อกี้มันไปเดินเล่นนอกแมปไงพี่เลนไปหน่อยครับโอเค
ใช่
เราจะไปทำความฝันของเราก็คือกลับไปที่สู่ไวรัล สู่ไวรัล <laughs> ไปครับผม
แต่ละ
ไปโหลดนาน
อ๋อของเริ่มต้น
ตอนนี้รู้สึก
โอ้ชุดเพชรโอ้ขี้โกงขี้โกงชุดเพชร
ผมอยู่ที่ดาวน์โหลดอยู่เลยเนี่ย
โกง
มาแล้วเว้ยโย่นี่ครับก็ต้องขอบคุณ
โอ้โกงชุดเพชรขี้โกงขี้โกง
คุณแอดมินซาซ่ามากเลยฮะ ที่ให้ของมาดูของรู้สึกจะเป็นenchant 45นะครับแม่งเกือบหมดเลยเว้ยก็คือว่าเป็นชุดแห่งเทพเจ้านะฮะมีคันธนูด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นดาบเพชรโอ้โหขวานเพชร
ลองยิงลองยิงมีเอฟเฟกต์ไหม
ไม่มีลูกอ่ะ
มัน อ้าว <laughs> ธนูแต่ไม่มีลูก
<laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ของฟรีของฟรีของ 14ลูกเลยฮะโอเค
อ่า
เฮ้ยขอหาหน่อยเจ๋ง เอา
ฮะ
เอ้ย เอา ถูเริ่มเน็ตเริ่มไป <laughs> ขอธนูหน่อยจ้า มาแล้วธนู ความแม่น
ระดับ
ทำไมมันเอาไม่ได้วะเอามาแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย VIP VIP
ไอวีวะดูดิ เราเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้กระต่ายยิงกระต่ายเอ้า
เอาเป็น member ครับแต่คือของดี
เป็น เมมเบอร์
member ของดีไงเฮ้ยยิงกันตายปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้นี่ว่ะ
ไม่มี PVP
PP ตรงนี้นะครับโอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะอาจจะไม่ได้สร้างบ้านเนาะเรามาเดินเล่น
โอ้โห
ไหนอะ
โอ้โหมาดูชื่อดูชื่อดูชื่อคนนี้ คนที่ยิงใส่เมื่อกี้
มันเป็นอย่างอ่ะ
ชื่อโคตรสุดยอด
เดี๋ยวนะ
นี่เนี่ย
โอ้ยทำไมมันตีได้ เดี๋ยว
นะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะเอาไปแล้ว
ไหน
ไปครับเดินดูเซิร์ฟกันดีกว่าเนาะ Let's go ฟิลนำเลยดีกว่าโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเป็นป้าย
นะ โหป้าย
เคทำไงวะ
อ่า
โอ้ยสวยเราต้องผ่าน
ต้องคาบเอา
โอ้ยแจ่ม
ชุดงัวน้อย
โอ้แล้วตรงนี้มี shop ด้วยครับไม่ใช่ shop รู้สึกเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อที่ขายหัวเว้ยมีที่ขายหัวด้วยโธ่
นะ หัวอะไรอ่ะ
มาดูนี่เดี๋ย ดูดิ ไม่รู้คืออันหยังอะไรเนี่ย <laughs> รู้สึกตอนนี้ผมจะมีตัง30 บาทนะฮะซื้อข้าวได้จานหนึ่งพอดีเลย
ที่ 30 บาท
โถแล้ว NPC ตรงนี้รู้สึกจะเป็นอ๋อเป็น
อ๋อ
quest เนาะ
เควส
quest ครับโอ้โหแจ่ม
เควสทำชุดโอ้โหชุด
ไปดีกว่า เรามีชุดเทพอยู่แล้วทำไมต้องทำ quest อ่ะโอ้ยตรงนี้เซิร์ฟเขานี่แบบ
อืม ชอบชอบ
เซิร์ฟชอบอ่ะเฮ้ยชอบอ่ะได้ว่ะ
อืม จริง
มันหาง่ายนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีพวกขายเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์นะครับเอ้ยซื้อได้อย่างเดียวนะฮะรู้สึกจะมี
อ๋อ
shop ขายหรือเปล่า มีไหม
ดาบเพชร1,000
โหดาบอันนี้ขายต่อเลย 500 ทู
ชุดเพชร 1,000หมดเลย
500ทูป่ะขายต่อ500ทู
เอา
<laughs> แล้วตรงนู้นมีอะไรด้วย
50 ตังค์
มีอะไรด้วยตรงนู้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยมีแก๊งด้วยฟิวมีแก๊งด้วยอิเก้วะ
และ ให้แก๊ง
โอ้เดี๋ยวค่อยสร้างเนาะกลับ
เอาล่องหนน่ะ
เฮ้ยว่ะทำไมเราล่องหนน่ะ
เอา
เดี๋ยวนะ
เดินเข้ามา
เดินลงมาปั๊บ ล่องหนเฉยงงแป๊บ แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับอ๋อเป็นที่ enchant ครับกับเลเวลฟรีเหมือนเดิมนะฮะดูดิ เอาไม่ได้เลเวลฟรีเหรอ
อ่า
รู้สึกจะเป็นซื้อนะครับ
เสียตังค์ 100
100 บาทนะครับได้64อันนะฮะ100 บาท64อันนะครับแล้วตรงนี้เป็นอะไรฟิลดูดิ
มาแก๊งก่อนแก๊งแก๊ง
แกล้งเหรอ
ไหน
ใจเย็นพี่น้องเราค่อยสร้างเดี๋ยวมาเล่นรอบนอกรอบ
เนี่ยหายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว อินวิท
ฟิลเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนโดนฆ่าด้วย Barrett ด้วยอะ ชิดแค่จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องเอา
เฮ้ย
ธนูเทพไปยิงโอ้โหรู้สึกมีปืนนะฮะเซิร์ฟนี้แล้วก็มีน้อง NPC
อ่า
เต็มเบย
นี่เป็นพวกอะไรอะ
นี่ไง
quest ต่าง
quest นะฮะเหมือนเดิมเฮ้ยเซิร์ฟนี้ก็ไม่น่าจะน่าเบื่อเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วย
ๆมี quest ให้ทำ
warp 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 ไปดู warp ตรงนี้
warp
เอ้ย warp ไปดู warp ดีกว่า จิดู
เฮ้ย
โอ้ย warp ยังไงเอ่ยต้องเดินเข้าไปอ๋อคลิกขวาไปเนาะ
ตัวอักษรสวยดี ตัวอักษรสวย
<laughs> ใช่สวยมากยิงก็ไม่ตายครับ
เฮ้ย
เข้าไงอ่ะ
เฮ้ย คลิกขวา
จึบ
คลิกขวาง่าย
ไม่เข้าแล้วโอเค
นี่คืออะไร
เข้าไม่ได้อ่ะ <laughs> โอเคครับ ผม จะ <laughs> ยิงทำไมเนี่ยเอออุ้ย
เอ้ยเอาเป็นไรอ่ะ
เด้ง
โดนธนูตัวเองเหรอ่ะ
ลองดูนะลองดิไปยืนนะไปยืนนะ เฮ้ยโดนเนี่ยเหรอ มันจะทำไงให้โดนตัวเองอ่ะ
ไม่รู้อะเมื่อกี้มันเด้งอะไร
โดนเหมือนจะเด้งธนูตัวเองเว้ย แบบเมื่อกี้ตุ้ม <laughs> ซึ่งเมื่อกี้อยู่ตรง warp นะครับผมก็ warp เข้าไม่ได้นะตอนนี้รู้สึกจะ warp ได้แล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูร้านขายปืนเราดีกว่านะ มาร้านขายปืนร้านขายปืนฮะตรงนี้ก็มีพวกปืนขาย
เออ ร้านขายปืน
map เขารู้สึกจะเป็น
มีปืนมากมายสามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบ
<laughs> map เขาเป็นปราสาทใช่ไหมเนี่ยฟิลดูดิ จิ้ว
ใช่
ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาดูที่ปืนกันดีกว่าเนาะอย่าไปนอกเรื่องเลย
เออ
อันนี้ปืนอะไรกูป๊อปแฟน
เอออันนี้ระเบิดกระจายระเบิดกระจาย
<laughs> นี่ อันนี้ flashbang นะครับเป็นระเบิดแสงนะฮะแล้วนี่อะไรอ่ะ
ใช้ได้ครั้งเดียวนะ
แล้วนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้อะ
<laughs> นี่ก็เป็นระเบิดมือธรรมดานะฮะ
ระเบิดจำได้เลยชื่อนี้
นี่คืออะไรเนี่ย เชือกเหรอะ
อ่า
โซ่
ฮะ
ไม่รู้คืออย่าง <laughs> อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้
ช่างมันเป็นโหนี่มีเกาะด้วยมั้งช่างมันอ่ะ
เป็นพวกปืนแหละ
น่าเป็นพวกปืนอาวุธไว้ PVP กันนะฮะ โอ้โหรู้สึกความแหลกตอนนี้800กว่า
โอ้
<laughs> ไปแล้วเน็ต
12เอง
ซึ่งไม่ได้เป็นที่แบบเซิร์ฟนะจะเห็นว่าทุกคนเขาเขียวกันใช่ไหมฮะดูผมดิ
ใช่
ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเน็ตกลางนะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อเป็นที่ NPC ที่เราผ่านมานะ เฮ้ยมันเอาไว้แลกของไว้แลกดาบนี่หว่าฮะ
ใช่ โอ้ยสอง
เว้ย มี protection
มันเป็น quest อะ
เฮ้ยทับ hat เอ้ยทับ hat ได้ด้วยทับ
ทำต่อๆกันไปอะ
hat ได้ด้วยแจ่มเลย แต่ผมว่าผมทับ
ฮะ
hat อะ มี plugin หมวกนะฮะ
อ๋อ
ลองดิลองดิลองดิ
<laughs>
เอ้ย เดี๋ยวไปหาอะไรเดินเล่นกันหน่อย เอ้ยข้างใต้นี้มีอะไรเอ่ยเราต้องเข้าไปดูนะ ขอร้องล่ะ อ๋ออะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
quest ใต้ดินเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นที่ปั๊มของหรือเปล่า
อะไร เควส
ใช่ป่าวะ
เควสลับหรือเปล่า
ไม่ใช่เว้ย quest ลับอ่ะ แล้วจะเอายังไงให้ปล่อย monster ออกมา
เออ เอ้ยนี่มัน quest เทพทูนี่นะ
<laughs> จริงอ่ะ
เออน่าจะใช่
โอ้โห ต้องมีตังค์หลายบาทเนี่ยฮะโอเค โอ้ quest เทพทูทั้งนั้นเลยโอ้โห ไอ้ดูหมวกนี่ดิ protect ยิ่งกว่าผมอีกวะเนี่ย โอ้ยอย่างเทพ
อันตัวไหนตัวไหน
ตัวเนี้ยตัวแรกเลย
โอ้โห เอาทุกอย่าง
อะไร ชุดแม่งอย่างโหดโอเค
ชุด
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับส่วน
อ๋อ
IP นะฮะก็อยู่ใน description นะครับหรือว่าอยู่ในช่องคอมเมนต์เนาะ
ใช่
ใครก็เข้ามาเล่นได้นะจ๊ะก็คือต้องสมัครตัวเกมหน้าเว็บใช่ไหมคุณเฟล ใช่ปะวะ
สมัครไอดีนะเว็บ
ใช่ครับต้องเข้าไปที่เว็บของเขานะฮะแล้วก็สมัคร ID ครับเพราะว่าเว็บไอ้พวกการเติมเงินอะไรอยู่ในเว็บต่างๆครับสมัครเหมือนเกมออนไลน์ต่างๆธรรมดาเลยฮะ
ใช่
พอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทับ login ในเซิร์ฟได้เลยนะครับ เข้าใจบ่
ไม่
<laughs> บอกน้องๆไม่ใช่บอกนาย <laughs> ก็คือสมัครนั่นแหละเข้าไปแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะฮะอาจจะเจอพวกพี่ๆอยู่แถวนี้ก็ได้เนาะใครอยากเข้าทีมเดี๋ยวเราจะเปิดแก๊งชื่อว่าอะไรดี
<laughs> อาจจะ โอ้โหโคตรโหด
ไหนวะไหนวะ
ดูรูปปั้น
ไหนวะ อุ้ยจูดู <laughs> อุ้ย
ยิง
นี่มันคือหัวใช่ไหมแล้วตรงนั้นจะคือเลือด
อ้อย
อุ้ยเดี๋ยวล่วงอุ้ยล่วง
อ่ะ
มาทดสอบความแม่นกันดีกว่าใครจะแม่นกว่ากัน เราจะยิงที่ดวงตาของมันนะมาให้ฟิวยิงก่อนเลย
ยิงอะไรอ่ะ
ดวงตาข้างขวา
<laughs> เลื่อนบังกันเฉย
ดวงตาข้างขวา
ขวาขวาที่มีผมปิดใช่ไหม
ที่มีสีขาวอ่ะที่มีผมปิดอ่ะพร้อมนะ ไม่ใช่ผมปิดดิ ข้างขวาข้างขวา ที่มีไอ้ดำๆอ่ะ
ข้างขวาเราใช่ไหม
ขวาเราไอ้ที่มีดำๆเว้ย
อ่า
พร้อมนะยิงก่อนยิงก่อนเลย
ยิงให้โดนแหละ
ยิงให้โดนไอ้สีน้ำเงิน
เอาแล้วก็ไม่บอก
<laughs> สีขาว โดนวะ
อ่ะ
โดนความแม่นความแม่น <laughs> เอานี่ดีกว่ายิงโดน torch ไม่ใช่ redstone torch เว้ย
เออ
ขวาสุดเลยขวาสุดเห็นนะอันนี้
ไหนวะ อ๋อ
อันเนี้ยพร้อมนะ
ให้โดนสิเอ๊ะช็อตหรือมีดอะ <laughs> หรือดาบ ดาบไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ <laughs> เอางี้ดีกว่าเราเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เราจะยิงไปที่ไอหัว NPC บ้าบอตรงเนี้ยพร้อมนะ ยิงได้ครั้งเดียวนะ
อะไร
ฮะ ไม่โดนครับ
เด้งกลับอะมันเด้งกลับ
ว่ะ <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ดีกว่าโอ้
ดอกทานตะวันดอกทานตะวัน
ไหนอะทันตะวันตรงไหนอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มันมีตั้ง3ดอกเนี่ย ตรงไหนดีวะ
เอาแล้วแต่
พร้อมนะสักดอกหนึ่งดูความแม่น จิ้วเอ้าเดี๋ยวติดใคร
ติด
จะยืนบังทำไม ดูความแม่นความแม่น ปิ้ว ไม่ติดว่ะ มา นี่ไง ยิงเพื่อนไม่ได้เว้ย
เอ้ย
เออ ยิงให้โดนคนอื่นไงพอโดนปั๊บมันจะเด้งใช่ไหมล่ะเออ
อ่ะ ได้
กูเริ่มไปแล้วเนี่ย <laughs> เน็ตตัวเริ่มไปแล้ว
เนี่ย ยืนใกล้ๆเนี่ยยืนใกล้ๆมันจะได้
ลองดิลองดิดิลองดิ จงเด้ง จงเด้งซะเสิร์
ถอยไปอีกหน่อยถอยอีกหน่อย
โอ้
แน่
<laughs> เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิหา
เออ อ้าว
ไม่โดนว้าวโอ้ fuck
เอาโดน อ้าวแต่ไม่กระเด็นอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โดนแต่ไม่กระเด็น
เดี๋ยวพอไปเรื่อยๆครับมันก็จะโดนเตะออกเซิร์ฟนะโอเค
ไปแล้ว
อย่าบึ้ง โอเคครับเดี๋ยววันนี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับผมช่วยทำมาหากินหน่อยเว้ย <laughs> โอเคครับพบใหม่ครับบ๊ายบายนะคุณฟิล
บ๊ายบาย
โอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ